ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียาด้วยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้แสดงที่วัดไผ่โรงวัวนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี และเกิดน้องร้องไห้ขึ้นมากลางเวทีด้วยความอัดอั้นตันใจที่เรียกว่าน้อยเนื้อต่ำใจที่ถูก คนบางกลุ่มนะครับคอมเมนต์มา ด้อยค่าน้องต้นข้าวนะครับ ด่าทั้งต้นข้าวด่าทั้งครอบครัวนะครับทำล้อเลียนซึ่งไม่เห็นคุณค่าของเด็กคนนี้ซึ่งมีความตั้งใจในการที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆเพลงตั้งใจที่จะทำร้องให้มันดีที่สุดแต่ก็มาเจอดราม่าคนที่ ด้อยค่าของน้องต้นข้าวครับจนน้องเด็กอายุ13เนี่ย ไม่สามารถที่จะ ทนเก็บไว้มันอัดอั้นหลังจากร้องเพลงไม่มีวันนะครับเนื้อเพลงมันก็ยิ่งทำให้น้องเก็บไว้ไม่ไหวครับเลยระเบิดออกมาแต่ก็ ขณะระเบิดออกมาแล้วแฟนๆคลับต่างเข้าใจเห็นใจ ก็ยังสนับสนุน support น้องต้นข้าวนะครับและฟ้าหลังฝนนะครับเมื่อฟ้าหลังฝนแล้ววันนี้วันที่10วันเด็กครับแห่งชาติน้องต้นข้าว ย่อมได้รับสิ่งที่ดีครับฟ้าหลังฝนก็คือแต่สิ่งที่ดีงามวันนี้น้องต้นข้าวได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรมครับตบมือเลยครับ ฟ้าหลังฝนนี่ไม่ใช่ว่าแค่ ฝนหยุดแล้วเราอยู่ได้ครับแต่หมายถึงว่าฝนหยุดแล้วเราก็ยังยืนอยู่อย่างทนงไม่ได้หลบฝนเราก็มีความสำเร็จหลังเมื่อฝนตกแล้วเราก็หยุดเราก็เจริญก้าวหน้าต่อไปน้องต้นข้าวสู้ๆต่อนะครับ มูดี้เป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวอย่าไปสังสรรค์กับคนพวกนี้ครับที่ไหนมีแสงคนหิวแสงมันก็จะวิ่งเข้าไปใครดังมากเท่าไหร่คนหิวแสงมันจะวิ่งเข้าไปตามหาเพื่อที่จะไปเกาะแสงของน้องต้นข้าวน้องต้นข้าว กำลังมีแสงสว่างมากพวกนี้มันก็จะตามนะครับขอให้ได้เกาะน้องต้นข้าวได้หิวแสงต้นข้าวได้มีการว่าต้นข้าวอย่างแรงเพื่อตัวเขาจะได้มีแสงบ้างปล่อยเขาทำน้องต้นข้าวคนพวกนี้ สักวันหนึ่งเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้น คือทำร้ายจิตใจเด็กอายุ13ปีซึ่งเด็กมากครับเขายังต้องเรียนต้องทำงานหนักขนาดนี้คุณยังไปทำลายเขาได้ครับรอชมคลิปของน้องต้นข้าวครับมูดี้จะนำเรื่องราวทั้งหมดนะครับว่าเกิดขึ้นยังไงเหตุเพราะอะไรอะไรต่างๆมาให้เพื่อนๆฟังนะกับคลิป น้องต้นข้าวดราม่าที่น้องต้นข้าวต้องร้องไห้จนเรียกว่าทุกคนตักตะลึงครับพรุ่งนี้คอยชมคลิปนี้นะครับวันนี้เป็นกำลังใจกับน้องต้นข้าวครับขอร้องเพลงให้น้องต้นข้าวกำลังใจน้องต้นข้าวอีกครั้งครับกับเพลงที่น้องต้นข้าวไม่ดีครับสาวเพชรบุรีนะครับ น้องต้นข้าวสู้ๆนะครับ มูดี้เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ <coughs> หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจวัน ฝากลำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น น้องต้นข้าวนะครับ พวกคนประเภทพวกนี้ครับประณามต้นข้าวว่าแม่พุ่มพวงน้อยนะครับทำไมต้องไปปรามาสน้องขนาดนั้นน้องก็ตั้งใจทำมาน้องตั้งใจร้องเพลงคุณก็ไปสาดโคลนใส่น้องเขาคุณว่าถึงครอบครัวเขาถึงย่าเขาถึงครูเขาถึงพ่อแม่เขาคุณเนี่ยเหลือเกินครับเล่นไม่ถูกกาลเทศะหิวแสงมากไปนะครับ มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นวังเลียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดละทมแสนทรมาน คิดถึงครับเด็กอายุ 13 นะครับยังต้องเรียนและต้องรับภาระนะครับหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเพื่อการศึกษาทุกๆคนน้องก็เสียสละมากแค่ไหนคุณทำไมใจร้ายใจดำไปทำร้ายจิตใจเด็กคนนี้ได้ครับเด็กคนนี้มีแต่ความดีความตั้งใจซื่อสัตย์ไม่เคยย่อท้อ ทนไม่ไหวจะต้องน้ำตาไหลคุณคิดอย่างนั้นเด็กต้องเจ็บแค่ไหนนะครับ มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้งจวนเสียดฟ้า โท บุญรูปมีเพียงต้นหญ้า วาสนาจึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจน้อง ขอถามสักคำยังคุณคอง ทุ่งกระโจมทอง ไงมีสองใจ น้องต้นข้าวเดินหน้าต่อนะครับน้องทำดีแล้วนะครับ น้องสู้ๆต่อครับทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องนะครับอย่าลืมว่า FC ทุกคนมีมากๆมายเกือบทั้งประเทศรักหนูนะครับ take care หนู save หนูตลอดนั้นหนูจึงเดินหน้าต่อไปอย่าไปสนพวกเสียงปากหอยปากโป่งนี้ครับและพรุ่งนี้เจอคลิปน้องต้นข้าวเรื่องนี้ครับจะแฉให้หมดเลยครับ